ช่างต้นทาทาชลบุรี
สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับอู่ช่างต้นทาทาชลบุรีนะ วันนี้รับเข้าอีกหนึ่งเคสนะ ลูกค้าเบื้องต้นลูกค้าแจ้งอาการนะ รถมีอาการรถเร่งไม่ขึ้นนะ รถเร่งไม่ขึ้น เร่งไม่ขึ้น เดี๋ยวมาดูกันนะว่า อาการที่เร่งไม่ขึ้น เร่งไม่ขึ้นแบบไหนนะครับ อ่า อ่า ติดเครื่องนะครับ ดูไฟไม่มีโชว์นะครับ ไฟไม่มีโชว์เร่ง อันนี้เหยียบ เหยียบคันเร่งอยู่นะ ดูรอบ รอบสวิงแบบนี้เลย อ่า แปลกๆนะ ไฟรูปเครื่องไม่มีโชว์ด้วยนะครับ อ่า ก็จะประมาณนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเคสนี้จะเป็นอะไร อันนี้จะเป็นทาทาตัว CNG นะ CNG ตัวรุ่น เอ สามสิบหก บี เป็นตัวเพลาลอยนะ CNG เอช ดี มาตรวจเช็คด้วยระบบคอมพิวเตอร์ดูนะ ก็คือจะมีอันนี้คือโค้ดเกี่ยวกับเซ็นเซอร์ท่อน้ำมัน power นะ อันนี้จากที่ดูลูกค้าตัดออกไปนะ ไม่ได้เสียบปลั๊กตัวนี้ แล้วก็โค้ดนี้นะก็จะขึ้นเกี่ยวกับลิ้นลิ้นปี่ผีเสื้อนะครับ ตัวนี้นะ สองหนึ่งสามแปด ลิ้นปี่ผีเสื้อ แต่เราต้องมาดูอีกทีนะว่ามันขึ้นเกี่ยวกับอะไรนะ สวิตช์ สวิตช์เบรก อะไรประมาณนี้นะเนี่ย เดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่ง ไล่ดูนะว่าเป็นอะไรนะ เคสนี้ อ่า สายไฟนะครับ ตัวสวิตช์เบรกนะ ตัดไว้นะ เดี๋ยวต้องหาดูไล่ทำต่อนี่คืนเดิมก่อน ชุดสายไฟเนี่ยต่อค่อมกันไว้เนี่ยฮะ แยกออกมา ต่อแยกไว้ น่าจะเซ็นเซอร์ถังเสียด้วย เดี๋ยวเปลี่ยนสวิตช์ไฟเบรก อ่า ไฟเบรกนะฮะ หนึ่งตัว น่าจะสวิตช์เสียแล้วลูกค้าก็ไปต่อระบบไฟ แยกออกต่างหากเพื่อจะให้รถมันวิ่งได้นะ มันยิ่งทำให้รวนนะ อันนี้ผิดประเด็นนะ เปลี่ยนเซ็นเซอร์ตัวนี้ เดี๋ยวลองดูก่อนว่าเปลี่ยนแล้วหายไหม มาเดี๋ยวมาสตาร์ทดูกันนะ อ่า ดูนะ อ่า ตอนนี้คันเร่งได้ปกติแล้วนะครับ เหยียบเบิ้ล อ่า เดี๋ยวจะจะเหยียบเบรกนะ ดูเหยียบเบรก ในกรณีเหยียบเบรกปุ๊บ คันเร่งก็จะตัดอยู่ที่ สองพัน รอบ อ่า จะอาการนี้เลย อันนี้คือในกรณีเซ็นเซอร์เสียก็จะเร่งไม่ขึ้นประมาณนี้นะ โอเค อันนี้เซ็นเซอร์เสีย ก็คืออันนี้ก็จบเรียบร้อยทำสายไฟคืนเดิมนะ ทดสอบวิ่ง test นะ หลังจากแก้ไขแล้วนะครับ อ่าอัตราการเร่งดีนะ รถวิ่งได้ปกตินะครับ สำหรับเคสนี้นะก็เสร็จเรียบร้อยอ่าเบื้องต้นลูกค้ามานะมีอาการ รถเร่งไม่ขึ้นนะ เร่งไม่ขึ้นวิ่งไม่ได้เร่งได้อยู่แค่ สองพัน รอบแล้วก็ตัดนะ อ่าหลักๆที่ตรวจเช็คคือคืออ่าเซ็นเซอร์เสียเซ็นเซอร์ อ่าสวิตช์ไฟเบรกเสียนะลูกค้าต่อจ้ำสายไฟตัดต่อตรงไว้นะแล้วก็ ฝาถังเซ็นเซอร์ถังนะรถมีอาการสตาร์ทไม่ติดตอนแรกลูกค้า ไปต่อคอมตรงไว้อยู่ที่ชุดกล่องฟิวส์นะรีเลย์สตาร์ทนั่นเองให้รถสตาร์ทได้ หลักๆเลยต้องมาแก้ที่ตัวนี้นะเซ็นเซอร์ฝาถังอันนี้เราทำการแก้ไขให้หมดแล้วนะสองจุดนี้ แล้วก็เปลี่ยนเซ็นเซอร์ตัวหนึ่ง รถสตาร์ทติด เร่งได้ปกติวิ่งได้ปกตินะฮะอาการเร่งไม่ขึ้นของทาทา CNG นะก็จะมีสองอย่างขึ้นไปนะก็คือหลักๆหนึ่งระบบไฟนะคอยหัวเทียนมีปัญหาระบบไฟช็อตนะแถวแถว กับเครื่องยนต์นะกับอีกอันนึงที่เร่งไม่ขึ้นนะก็คือเกี่ยวกับสวิตช์ไฟเบรกหรือว่าหลอดไฟเบรกนะมีปัญหาที่ไม่ใช่ของมันค่ามันคนละอย่างอะไรประมาณนี้นะบางที สิบสอง โวลต์ลูกค้าเอา ยี่สิบสี่ โวลต์มาใส่นี้ก็จะมีอาการเร่งไม่ขึ้นเหมือนกัน อ่าสำหรับทาทา CNG นะก็เสร็จเรียบร้อยนะจบสวยๆสำหรับท่านใดนะที่กำลังมองหาที่ซ่อมรถทาทานะติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะกับอู่ช่างต้นทาทาชลบุรีนะ ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง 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 ศูนย์ ศูนย์ สอง นะ
เรื่องรถทาทานึกถึงช่างต้นทาทาชลบุรี ซื้อขายซ่อมจบที่เดียวนะจ๊ะ